ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมรายการ Husinee TV นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Need for Speed Most Wanted นะครับนะ อ่า ก็ทามันรู้สักแป๊บนะครับนะ ดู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  ดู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  ตอนนี้ก็ ก็ก็ต้อง รอชากนี้สักนิดนะครับนะชากของเข้าเกมนะครับ ก็มันต้องมีชากเดียวนะครับ แต่ละเกมนะครับก็ฟังเพลงกันได้นะครับ ฟังเกมนี้นะครับ มันอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับนะเพราะผมมา เล่นที่ร้านคอมนะครับนะอ่า ก็ไม่ใช่ร้านคอมที่บ้านนี่นะครับนะก็แค่น้องๆก็เยอะนะครับ น้องๆที่อยู่ในบ้านนะครับเขามาเล่นกันนะครับ ก็ทำให้มือนิดๆนะครับ ก็ฟังเพลงกันไปก่อนนะครับ เกมนี้ก็ชื่อว่าเกมรถนะครับนะ อ่าก็นี่คือรถนะครับที่นะ เดี๋ยวกำลังนะครับนะไปคือ โอ้ตำรวจครับโอ้คนนี้ก็เป็นไอ้ยา วัตตาเฮล รถเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้คือโฆษณานะครับผมยังไม่เล่นดี นะครับนะ ก็จะรอกันนิดนะครับนะ อ๋อมันก็ให้เราเป็น ดี บี เก้า นะครับนะ ชิบหายแล้วลูกพี่เอ้ย เพราะมันให้เราเป็น ดี บี เก้า นะครับนะ เอาเอาเอาพังมากพี่น้องเอ้ยเล่นแบบนี้
เกมนี้ก็อยากมาเล่นกับมึงต้องคนมา มากเลย จึงนี่ก็บอกมึงคน
เลี้ยวกันแล้วนะครับจุดหมายปลายทางผมก็ไม่รู้นะครับนะไม่ใช่ไปหยุดตรงไหน เราก็ต้องเข้ากันต่อไป เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เกือบเกือบ เกือบผมเออชนแล้วแล้ว นานนานไฟแดงดิฟสายฟ้า ขึ้นกับดักแมงเลยอี เออโห โห พังรถกูพัง พังแม็ดรถกู พังแม็ดลูกเบี้ยพังแม็ด พังแม็ด
เฮ้ยเรียนอ่ะ มันไม่เรียน
บอยจะทำ กดตัว อี ซะนะที่จำได้ โอ้ถ่ายถูก อูถ่ายถูก ก็ได้ปอร์เช่มาเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะครับนะผมจะเอาปอร์เช่ไปเป็นคันเอิญนะครับ โอ้โหดูสิครับแมงพังเป็นลุยเลยนะครับพังพังกระจุยนะครับ กดเลขหกเพื่อทำการอะไรผมก็ไม่รู้ มันบอกให้กดเลขหก มันบอกให้กดเลขหกแล้วก็ขับไปตรงนั้น สินะ ขับมาตรงนี้ แล้วก็กด กดอะไรฟะ เออภาพ slow motion ครับ ก็ได้ทำการทำภารกิจนะครับนะก็ใช้เวลาประมาณสักสองนาทีครึ่ง เอาเอากระโปรงกระโปรงฟ้ากระโปรงเปิดเอ้ยไม่ใช่ห้างป่า ใครมาตัดแถวนี้ล่ะ เบียดมันครับเบียดมัน เชี่ย ยี่เกือบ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  เกือบตายนะครับ
อัตโบ
เจ้าแม่ มาได้ขึ้นที่หนึ่งฟะ เบียดมันครับโอ้เป็นที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว โอ้ เราก็ได้เป็นทีหนึ่งเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ เข้าเส้นชัยกันเลย ดีฟนะครับ เลี้ยวไปแล้วชนไปแล้ว ชนแล้วลูกพี่เออแล้วมันก็นำแหละลาว อืมชนแล้วลาวโอ้โห ก็ประสาทผอมเออ อืมเป็นดีซ่องของพล เอ้ย จะถึงเส้นชัยแล้วเหลือโค้งสุดท้าย ต้องชนะอี ว้าวณตอนจบกับชนะตอนจบ โอ้ที่หนึ่งครับ เย่เย่ชนะโว้โว้เย่ เราก็ชนะเป็นที่สุด อ่านะครับนะ ผมก็ ผมก็จะ ทำการไป เปลี่ยนรถนะครับนะเปลี่ยนรถนะ อ่าเปลี่ยนรถนะครับนะ ก็จะทำการเปลี่ยนรถนะครับ อ่าผม นี่มันก็จะบอกฉากนักนิดนะครับ หนึ่ง จุดเฮ้ยตำรวจมันจะจับไหมวะ เฮ้ยไม่จับโชคดีสัตว์ โอ้ โอ้ บาร์บี้คลาส นอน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  อะไรคุณลาวอะ อ่าไปกันเลยนะครับนะก็ ไปทำการหารถเปลี่ยนนะครับ ภารกิจภารกิจวันนี้ภารกิจผมเออภารกิจในวันนี้นะครับนะ ก็จะเป็นการหารถ ลัมโบกินี่นะครับ ก็จะขับไปทั่วเมืองเลยนะครับ เพื่อหารถนะครับ เพื่อไปหารถ แลมโบแลมโบแลมโบ แลมโบกินี่อยู่ไหน มึงอยู่ไหนเอาไป ยาเม่ครับยาเม่ครับน้องยาเม่ครับ อ่าก็น้องเมนี่นี่นะครับนั่นน้องมันเมครับ เอาเอาอีกขึ้นทางนู้นเฮ้ยอย่าขึ้นเนี่ย หลัดมันชอบยับอยู่แถวแถว แถวแถวที่ก่อสร้างนะครับนะมันชอบยับเนี่ย ยูฮูมีไหม
เอ็มมี่
อย่าเมครับอย่าเม ต้องการรถต้องการรถรถรถเปลี่ยนใหม่ครับ รถเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ครับ What the flag จังก็ไปแล้ว จังเข้าไปครับ รถนี่ยำไม่แล้ว นะครับนะก็ ชนแม่มเลยชนแม่มเลย แม่ม เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วรถไล่รถไล่ What the fuck รถกาก อืมเจอสวยแล้วเจอคันสวยแล้วเจอคันสวยแล้วลูกบ้าเปลี่ยนนิดดิ ก็ได้ อัพเต้ามาติน วี สิบสอง มานะครับนะ อ่า ก็ได้มาแล้วก็ต้องเอาไปเปลี่ยนคันอื่นต่อครับ แลกไปเรื่อยๆนะครับนะ ว่า เราก็จะมาทดสอบความแรงของคันนี้ดูนะครับนะ ต้องไปหาทางตรงก่อนนะครับทางตรง ทางตรงครับทางตรง ทางตรงครับ ก่อนที่จะกลับก็ต้องเบิ้ลเครื่องครับเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเครื่อง เบิ้ลเครื่องแล้วก็ไปครับอืม ดูนะครับนะว่ามันจะขึ้นกี่กิโลครับ เออ ว่ามีสรอก เฮ้ยรถไล่นั่นมันรถไล่ กลับมา พบรถแล้วแล้วอีกทดสอบความเร็ว รถตัวบียี่ห้อบียี่ห้ออะไรเบอริน เบอริน
โว้
โมชิบหายไปละ
แก้
<coughs> อ่าก็ต้องไปกันต่อนะครับนะ ทดสอบความเร็วเร็วแรง สวัสดีครับคุณตำรวจ อี อืมสูงสุดกี่กิโลครับกี่กิโลครับเออ ไม่กี่กิโลแล้วครับชนเสาไฟฟ้าอย่างจังครับ ดู อีต้องไปได้ร้อยยี่สิบกิโล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมอร์ลินเมอร์ลินช่างแม่งเอาคันนี้ไปก่อน ว้ากี่กิโลสวัสดีครับคุณตำรวจ เอาเป็นชนตำรวจแล้วเอาติดหนึ่งดาวติดหนึ่งดาว รถตำรวจกากตำรวจนะอย่ามาหยิกกับผมรถคุณกับรถผมนี่มันคนละระดับกัน อ๋อสูงสุดกี่กิโลครับกี่กิโลครับ กี่กิโลครับสูงสุด ร้อยสี่สิบกิโลครับสูงสุดครับ อืมบอกแล้วตำรวจเออมันคนละระดับกันนี่มาจับผม ทางลัดก้อนครับตำรวจมา ตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจเด้อบอกแล้วคุณกับผมมันคนละระดับกัน ขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับไปจนพบพบรถที่เราต้องการนะครับก็คือเลมโบ What the shit เออรถผมก็แข็งเหมือนเต่าเลย รถผมยำหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับต้องไปเข้าอู่โดยด่วนครับ เข้าอู่โดยด่วนโอ้ย ต้องไปหาอู่ก่อนเอ้ยภูเขาภูเขาหล่นเขาหล่นเขาเอา เดี๋ยวถ้าหล่นภูเขานี่ผม ผมหมด ผมหมดอาชีพเลยนะครับนะถ้าหล่นภูเขานี่คือชิบหายเลยนะครับนะชิบหายเลย นะครับนะ ดู ดู มันก็จอดจอดรถไว้ตามที่ต่างๆนะครับนะตรงนี้ไม่มีรถเอือ
เอ้ยอย่าบอกว่านี่แล้วเลย
เมื่อกี้ผมเจอรถเปล่าครับโอ้ยเจอรถจริงด้วยครับยี่ห้ออะไรครับยี่ห้ออะไรครับโอ้เบนซ์ครับหมกเกินไปครับรถผมสวยกว่าครับ อ่าก็ต้องไปหารถคันอื่นต่อคันอื่นต่อนะครับฮะ ต้องไปหาคันอื่นต่อครับ What the fuck แล้วทำไมพลิกอีกแล้ว หายพลิกแล้วแล้ว ดึก ดึก ไปทางนี้ว่าไปทางนี้ดีกว่านะครับนะ เพราะว่าทางขวาเป็นทางที่ดีนะครับนะก็เลยไปทางขวาครับนะ ขับสุดเล่นไปเลยครับกลัวละเอว กลัวละเอวกลัวละเอวกลัวละเอวเจอแล้วครับที่ซ่อมรถ เจอรถแล้วแล้ว กากมิชูมิชิกับ ก็ต้องซ่อมรถก่อนนะครับนะ ซ่อมรถนี่ก็เปลี่ยนสีไปกันนั่นได้สีขาวมาครับ วัดตะชีดเกือบ ก็แค่มิชูมิชินะครับนะ ตำรวจมากับตำรวจครับ อืม ยิงปุ้มไม่ทันหรอกคุณตำรวจ
ถังเราจะไม่เลือดลาวเลย
เงียบๆไปนี่ ชิบหาย ตกเข้าซะงั้นนะ เออตกเขา โอ้ยเชียดเกือบเกือบ ดูนะครับว่าการหลบการหลบรถอย่างเทพครับนานนานนาน การหลบการหลบรถอย่างเทพครับการหลบรถการหลบรถอย่างเทพครับเออ แมงลบสิบล้อมาชนรถเก่งไอ้วัตุด ทางไหนอะ <laughs> ไปทางคนตีเราอะ เอ้าดาวนู้นมันขึ้นผ่านลูกพี่ ไปละ ผมไม่ขึ้นกับผ่านครับ นู่น นั่น นั่นนั่นหลอดบัตรชิบหาย อืมนู่นนู่นนู่น เอวิสากินโปรเกือบเกือบนะครับนะเกือบแล้วนะครับ เชียนอีกแล้วแล้ว ชนแล้วแล้วชนแล้วแล้วลูกพี่เฮ้ย โอ้วัตชิซินโบ ขึ้นเขาได้ไหม
มันเรา
ชน
เจออะไรนี่
ยาเมตาไอเวน อืออืออือ อือ ไล่ตาลบชิป อีชนนั่น พัดชนกูกูชนซ้ำนี่ นี่กูก็จะ นี่กูก็ นี่ผมก็ไปรู้นะครับนะรถมันจะพังตอนไหน รุดไหมแหละ เข้าที่ซ่อมต่อกับที่ซ่อมที่ซ่อม นั่นเปลี่ยนสีแล้วมาสีเดิม เฮ้ยนั่นมันอะไรหนาผ้า ลงแล้วดิ โอ้เจอรถกากไปแล้ว โอ้ ชนมันเลยลูกแพ้ มึงไม่บงมึงกูมีเล่ ล้นเลยแล้ว อืมล้นสองที่ ทิปเปอร์เคลียว ไม่ใช่ทิปเปอร์ทิปเปอร์มันทรามแล้วดับเบิลเคียว อย่าลงเฮวแล้วนะ โอ้ วัตตาตำรวจ เม็ดแล้วรถของกู นั่นชนกับตำรวจกับ ชนตำรวจ ชนตำรวจนะครับนะ
งอเอา
จบไหม ด่าเมีย ตรงนี้ตำรวจได้นี่ตำรวจนี่ตำรวจ ก่อนที่จะนี้คุณตำรวจไปเปลี่ยนสีกับผมนะ ฮะ เอาเข้าไปเอาเข้าไปชนกูแล้ว ติดสองดาวแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ อีชนมัน ชนมันเกือบเกือบ ตำรวจตั้งด่านเนี่ยตั้งด่านเนี่ยคุณตำรวจ ตั้งด่านเนี่ยตั้งด่านเนี่ย ฮัดตั้งด่านเนี่ยคุณ ฮัดตั้งด่านเนี่ยจับ ต่อยตั้งด่านก็จับผมไม่ได้ กากไอ้ตำรวจ ไอ้ตำรวจ ว่างอีแหละตำรวจชนมังพล
ใจข้างไม่ได้
มาเลยแล้ว เนื้อ ไอ้กล้องวงจรปิดมาเลย ไปแล้วครับต้องไปหาที่ลังยกก่อนนะครับนะแมน ชิบไปชิบปุ๋ยนะครับนะชิบไปชิบปุ๋ยนะครับ
อะไรกันรอบเล็กกัน
เปลี่ยน เอานี่กับกับเวียนรอบมาที่เดิมเซกุชนนะครับ เรียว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 อย่าจับป้อม เจอด้านแล้วนะครับนะ เอาไหมอะไรทำกูชนด้านแล้วว่า สวัสดีครับคุณด้านคุณด้านคุณด้านออกไป ช่างเข้าไป ไอ้ด้านกาก
ระบบรัฐกัน
เยอะไหมเยอะไหม ดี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  โอ้เราจะรอดจากตำรวจแล้วครับนะ ชนมัน เฮ้ยรถไล่ ไม่ยังมี เฮ้ยน้ำมันรถไร รถไรลูกพี่ ก่อนอีรถไรผมนี่ก่อนนะ ตำรวจมา ตำรวจมา ตำรวจมาแล้วกูก็ต้องจับแล้วเล่า กูอีรถเลยนี่ตำรวจมึงจับอะไรกูนักหน้าอืมอ่า นะ นะครับนะ มีคนด่ากูแล้วฮ่า เปลี่ยนรถก่อนเปลี่ยนรถก่อน เปลี่ยนรถก่อน
โว้
นี่มันรถไร
กดแข้ง
ยามียามี เบสโมโน หน้าแรงนะ ดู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  หน้าแรงนะ นั่นชนมัน ทางนี้ว่า ทางนี้ว่า ทางนี้ว่าทางนี้ว่า ชนมันคุณตำรวจ เอ้าเออ นอน นี่ว่าตำรวจควาย บายเดอร์
เอา
เดเดยามี เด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  เด อืมเลือดดาวลงแล้วครับตรงนี้มันไม่ได้ตรงนี้มันไม่ได้ ยับก่อนครับหลักยับเป็นรางรถไฟ หลักยับเป็นรางรถไฟ นานนานนาน ยับตรงนี้แล้วครับนะอ้าวไม่ใครมา เฮ้ย เจอรถเจอรถ เจอรถว้าวรถแล้วเฮ้ย นี่มันรถคันเดียวกันนี่ สวัสดีลูกพี่
ไม่รู้
อย่ามีนะครับนะ อย่ามีนะครับนะ โอเครถฟอร์ดกับฟอร์ดมาแตงครับ โอเคฟอร์ดมาเร่งนะครับ
เราไม่ได้
โอริชิแซมโบ What the frog เข็นไหม ชีดไหมครับ ก็วันนี้นะครับก็ต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับนะ ก็มาชมมาแล้วมาเรื่อยก็ตามแต่นะครับนะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันนะครับนะ เท่านี้แหละ